สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ยังคงอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า นะคะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แต่โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมในวันนี้ จะอยู่ในแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ครูก็จะมาทบทวนขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้นำความรู้ไปใช้ในการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีความยาวรอบรูป สิบแปดจุดแปด เซนติเมตร มีความสูง สามจุดสาม เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ แน่นอนค่ะ การถามหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เราจะต้องทราบความสูงและความยาวฐาน ซึ่งความสูงโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ คือ สามจุดสาม เซนติเมตร สิ่งที่เรายังไม่ทราบนั่นก็คือความยาวฐาน แต่เราสามารถหาได้จากความยาวรอบรูปนี้นะคะ เพราะว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีคุณสมบัติหนึ่งที่บอกว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ ดังนั้นด้านใดจะเป็นฐานก็ได้เพราะมีความยาวเท่ากันค่ะ ซึ่งจากโจทย์ในข้อนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ก็จะสอดคล้องกับ ข้อที่ในแบบฝึกหัดข้อที่ห้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ ที่เด็กๆได้ทำไปแล้วนะคะ คือการหาความยาวของด้านแต่ละด้าน ด้วยการนำความยาวรอบรูปนะคะ ไปหารด้วยสี่ค่ะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีด้านที่ยาวเท่ากันทั้งหมด สี่ด้าน เราจึงจะหาคำตอบได้ด้วยการนำ สิบแปดจุดแปด เซนติเมตร หารด้วยสี่ค่ะ ผลหารที่ได้เราก็จะนำมาคูณกับความสูงคือ สามจุดสาม เซนติเมตร ตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ แสดงวิธีทำอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตามที่ครูเกริ่นไว้นะคะ คือเราจะหาความยาวของแต่ละด้านก่อนนะคะ จากความยาวรอบรูปที่โจทย์กำหนดให้ว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีความยาวรอบรูป สิบแปดจุดแปด เซนติเมตร ดังนั้นจะได้ว่าความยาวด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ละด้านที่จะนำไปเป็นความยาวฐานนี้นะคะ เกิดจาก สิบแปดจุดแปด หารด้วย สี่ ค่ะ เด็กๆนะคะ ก็ตั้งหารได้เลยนะคะ ไปหารในกระดาษทดนะคะ ด้วยการหารยาว ด้วยการนำ สิบแปดจุดแปด ตั้ง แล้วหารด้วย สี่ ค่ะ สี่หารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ นำหนึ่งไปรวมกับแปดเป็นสิบแปด สี่หารสิบแปดได้สี่ครั้งคือ สี่ สี่ สิบหกค่ะ ลบแล้วเหลือเศษสองค่ะ จากนั้นก่อนที่จะชักแปดลงมาเราจะเจอจุดก่อน ให้ใส่จุดที่ผลลัพธ์ให้ตรงกันนะคะ แล้วจึงชักแปดลงมารวมกับสองเป็นยี่สิบแปดค่ะ จากนั้นนำสี่หารยี่สิบแปดค่ะ ซึ่งสี่หารยี่สิบแปดได้ทั้งหมดเจ็ดครั้ง ก็คือเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลบแล้วเหลือศูนย์หารลงตัวพอดีเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้นความยาวแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้ยาวด้านละ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ นั่นหมายความว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีความยาวฐาน สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ขอโทษนะคะ คุณครูพิมพ์สี่เหลี่ยมผิด ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตามที่โจทย์ให้เราหานะคะ จะหาได้จากความสูงคูณความยาวฐานค่ะ ซึ่งความสูงโจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วว่า สามจุดสาม เซนติเมตร ความยาวฐานหาเจอแล้วว่า สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ดังนั้นจะได้ว่า สามจุดสาม คูณด้วย สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ที่เราหาเจอนะคะเด็กๆ ผลคูณได้เท่าไหร่เป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการทราบ ให้เด็กๆนำไปตอบให้ถูกต้องนะคะ ค่อยๆคิดตั้งใจคิดนะคะ อย่าลืมนะคะ การคูณทศนิยม ให้เด็กๆนะคะ ทำการปิดจุดทศนิยมก่อน จะเห็นเสมือนว่า สามสิบสาม คูณอยู่กับ สี่สิบเจ็ด จากนั้นคำตอบให้นับผลรวมของทศนิยมรวมกัน หนึ่ง ตำแหน่งกับ หนึ่ง ตำแหน่งรวมกัน คำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ สู้ๆค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ เด็กๆ โจทย์บอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งต้องการทำลานจอดรถจักรยานยนต์ให้ลูกค้าจำนวน สิบ ช่อง จึงตีช่องรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความยาวฐาน สองจุดห้า เมตร มีความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ต้องใช้พื้นที่ทำลานจอดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ บอกเลยว่าคล้ายกับข้อแบบฝึกหัดที่เด็กๆได้ทำไปแล้ว นั่นก็คือข้อ เจ็ด ซึ่งอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ แต่ความสูงที่ให้มา หนึ่งจุดห้า เมตรเท่ากัน มีความยาวฐานที่เปลี่ยนไปจาก สอง เมตรเป็น สองจุดห้า เมตร และจำนวนช่องของรถจักรยานยนต์จาก สิบห้า ช่องเป็น สิบ ช่อง เพราะฉะนั้นวิธีการในการหาคำตอบจะใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ คือการหาพื้นที่จอดรถของ หนึ่ง ช่องก่อน ซึ่ง หนึ่ง ช่องนี้เป็นพื้นที่ของที่จอดรถที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน จึงหาได้จากความยาวฐานคูณความสูงหรือความสูงคูณความยาวฐานนั่นเองค่ะ ด้วยการเอา หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สองจุดห้า เมื่อได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้ว ให้นำไปคูณกับจำนวนช่องที่ต้องการทำลานจอดรถจึงจะเป็นพื้นที่ทั้งหมดที่ต้องใช้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกตามที่คุณครูแนะนำเลยค่ะ คือให้หาพื้นที่จอดรถรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหนึ่งช่องก่อนนะคะ จากสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคือความสูงคูณความยาวฐาน ความสูงก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตร คูณความยาวฐาน สองจุดห้า เมตร ผลลัพธ์ได้เท่าไร ให้ตอบเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง อ่ะ เมื่อตอบเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง และตรงนี้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ พอได้คำตอบตรงนี้เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปคูณกับจำนวนช่อง สิบ ช่อง เมื่อนำไปคูณกับจำนวนช่อง สิบ ช่อง ก็จะทำให้ทราบว่าพื้นที่ที่ต้องใช้ทั้งหมดมีพื้นที่กี่ตารางเมตร ดังนั้นหัวใจสำคัญคือการคิดเลขพื้น อ่า หัวใจสำคัญคือการคิดเลข พื้นที่ หนึ่ง ช่องจอดรถ เมื่อได้พื้นที่ หนึ่ง ช่องจอดรถแล้ว ให้นำมาคูณด้วยจำนวนช่องคือ สิบ เราก็จะได้คำตอบในช่องสี่เหลี่ยม นำไปตอบให้ถูกต้องว่าจะต้องใช้พื้นที่ทำลานจอดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดกี่ตารางเมตร ค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูได้แนะนำเด็กๆไปนะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำงานมีความสุขในการทำงานนะคะ ซึ่งงานวิชาคณิตศาสตร์ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ คือให้เด็กๆศึกษาความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมจากคลิปการสอนนี้ ซึ่งคุณครูได้ทำการแนะนำวิธีการหาคำตอบ พร้อมกับยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเมื่อศึกษาคลิปนี้จบให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะเด็กๆ สู้ๆค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่หน่วยหน้าค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนหมั่นฝึกฝนและทบทวนความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ไว้สู้กับโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ จะได้มีแรง ตั้งใจเรียนต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ